ก่อนจะมาเป็นไร่นาสวนผสม พื้นที่ก็เป็นแนวนี้ก่อนนะครับ หลังจากพื้นที่ว่างเปล่านะครับ ก็ได้ดัดแปลงในความคิดมาเป็นไร่นาสวนผสม อันนี้ก็เฮ็ดทั้งสวนมะพร้าวนะครับ แล้วก็มีนา อันนี้เฮ็ดเป็นนาปังนะครับ จะมีน้ำตลอด พื้นที่ตรงนี้อยู่ที่ 2 ไร่นะครับ 2 ไร่ในการทำเกษตรแบบพอเพียง พื้นที่ 2 ไร่นะครับ จะแบ่งเป็นในร่องสวนนำ มะพร้าวนำ แล้วก็เฮ็ดนานำ นานี่เฮ็ดได้สองเทื่อนะครับ ทั้งนาปังแล้วก็นาปี ระยะต้นของมะพร้าวตอนนี้ก็เริ่มอยู่ที่จะเข้า 5 ปีแล้วครับ 5 ปี ก็เริ่มมีลูก ออกลูกมาระยะหนึ่งแล้ว นี่ครับ และนั่นร่องตรงกลาง นี่ครับ มีน้ำตลอด ก็ถามว่าผู้ใดอยากมาเฮ็ดในเรื่องการเกษตรแบบพอเพียงนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องมีการเตรียมสถานการณ์ของเจ้าของว่าเราพร้อมขนาดไหนแล้วค่อยมาเฮ็ด เพราะว่าการเกษตรพอเพียงนี่มันก็มีต้นทุนนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้นะ ที่ผมเฮ็ดเนี่ย จะเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ โซลาร์เซลล์อาจจะมีอยู่สามแผง ถ้าลงทุนอยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งโซลาร์เซลล์อีกนะครับ ว่าต่อมาจากไสมาถึงไสนะครับ พื้นที่ 2 ไร่ครึ่งครับ นี่ครับเป็นสวนมะพร้าวนะครับ ที่ได้ทำไว้ แล้วก็มีร่องน้ำเป็นคลองไส้ไก่เนาะ อันนี้จะมีอยู่สามคลองนะครับ คลองนี้จะมีปล่อยปลา จะเลี้ยงปลาเป็นพวกปลานิล ปลานิลแล้วก็พวกปลาตะเพียนนะครับ แต่ตัวนี้ได้สูบไปแล้ว ได้สูบไปช่วงหนึ่งแล้ว นี่ครับ กล้วยก็ปลูกไว้เด้ กล้วยปลูก หมากม่วงครับ หมากม่วงหน่วยกำลังออก กำลังงามครับ นี่เป็นร่อง อันนี้น้ำแห้งครับ ตัวนี้บ่ได้เอาเข้าเนาะ แต่ทั้งคุณทั้งหลังนี่มีอยู่ เพราะตัวนี้สูบ พอเราสูบไป สูบเอาปลาไปอีกแล้ว ก็เลยต้องเหลือน้ำไว้สองที่ เกษตรนี่ครับ ถามว่าเฮาทำแล้วประสบความสำเร็จไหม ประสบความสำเร็จนะครับ เฮ็ดแล้วเฮาบ่ได้หวังว่ามันรวย แต่ว่าเฮาหวังที่ว่าพออยู่พอกิน เกษตร สามารถพออยู่พอกินและเลี้ยงชีพในครอบครัวของเฮาได้นะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งร่องข้างกลางนี่ครับ พามาชมข้างในตัวนี้ในสวนนะครับ ในสวนตัวนี้ก็มะพร้าวนี่จะปลูกไว้หลาย นี่หน่วยครับ เบิ่งหน่วยกัน เป็นหมากมา 2 ปีแล้วครับ ตอนนี้มันเข้า 5 ปี มันเป็นลูกแค่สามต้น เอ้ย 3 ปี 3 ปีแรกครับ ตัวช่วงต้นที่มันงามมันก็ออกเร็ว นี่ครับ เดี๋ยวพาเดินไปชมเรื่อยๆ นะครับ อันนี้ผักตบชวาเฮาก็ปล่อยไว้นะครับ ปล่อยไว้หนึ่ง ถ้ามันมากจำนวนแล้วก็เฮาก็เอาขึ้นมา เอาขึ้นมาให้เป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยใส่ต้นมะพร้าวก็ได้นะครับ เพราะว่าเฮาบ่ต้องการใส่พวกสารเคมีนะ โอ้ ก็กว้างยาวไปไกลอยู่เด้ครับ ตรงนี้ก็พื้นที่มัน 2 ไร่ครึ่งเนาะ 2 ไร่ครึ่งนี่ แต่ว่าเฮาแบ่งเป็นสองส่วน เป็นสวนมะพร้าว แล้วก็มีร่องปลา ปล่อยปลานี่ นี่ปลาก็มีอยู่ครับ แต่ว่าบ่ทันได้อันนี้เด้อ เดี๋ยวมันต้องลอกคลองใหม่ แล้วเอาปลามาปล่อยใหม่ครับนี่ นาเขาส่วนหนึ่ง ร่องสวนมะพร้าวเขาส่วนหนึ่ง ความยาวของร่อง ความยาวของร่องนี่ มันพื้นที่ 2 ไร่ครึ่ง ความยาวอยู่ที่ 40 นะครับ ความยาวอยู่ที่ 40 เมตรนะครับ จากนู่นมาถึงนี่ นี่ครับ ความกว้างของร่องสวนตัวนี้อยู่ที่ 4 เมตร 4 เมตรนี่ ถ้าเราปล่อยปลานี่ หลักประมาณสัก 3-4 พันตัวนี่ได้ครับ ปลานิล ปลาดุกนี่ปล่อยได้สบายๆ เลย ปลาตะเพียนก็ได้ครับ มาดูโซลาร์เซลล์นะครับ โซลาร์เซลล์ตัวนี้วางไว้สามแผง สามแผง แล้วก็มีแท็งก์น้ำนะครับ แล้วก็ต่อลงมา นี่นะครับ ต่อตามทางมาเลย จากตรงแท็งก์มาปุ๊บ แล้วก็ต่อลงมาเรื่อยครับ ต่อเข้ามา ต่อเข้ามา จนมาถึงในสวน นี่มาถึงในสวนเลยครับนี่ นี่เข้ามาในสวน แล้วก็มีน้ำต่อท่อขึ้นมาข้างบน น้ำนี่จะไหลจากข้างบนนะครับ จะมีท่อลงมา ท่อนี้น้ำจะไหลขึ้นมาตรงท่อข้างบนพี่ครับ มาร่องสวนข้างบน พอมีน้ำปุ๊บ น้ำจะไหลลงท่อ นี่ครับ จะไหลลงมานี่ ไหลลงมาใส่นา นี่ ไหลลงมาใส่นานะครับ ก็จะได้เฮ็ดนาปังไปนำ เบิ่งน้ำครับ น้ำยังหลายอยู่ น้ำจะมีตลอด อันนี้เขาตั้งท้องแล้ว แล้วอีกประมาณสัก 3 อาทิตย์ 4 อาทิตย์นี่น่าจะได้เกี่ยวครับ ประมาณเดือนหนึ่งอะ 1 เดือนไปเลย ได้เกี่ยวแล้ว นี่นะครับ ไร่นาสวนผสม การที่จะเฮ็ดก็ต้องมีการวางแผนนะครับ วางแผนนะ ว่าเขาจะใส่หลักการแนวไหน นี่ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนำเด้อครับ ไร่นาสวนผสม สวัสดีครับ